สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ๊คซังปากเป็ด เบ็ดเตล็ด Life in Japan ค่ะ วันนี้อ๊คอยากจะนำวิดีโอ end roll มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ วิดีโอ end roll คืออะไร วิดีโอ end roll นะคะ ก็คือวิดีโอที่ใช้เปิดในช่วงท้ายของงานแต่งงานค่ะ เพื่อใช้ในการขอบคุณนะคะ แขกทุกๆคนที่มาร่วมงานค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็ใช้เวลาคิดอยู่พักหนึ่งเหมือนกันค่ะว่าจะให้ทำวิดีโอนี้ดีหรือไม่ดีนะคะ วิดีโอนี้นะคะมีราคาสูงค่ะอยู่ที่ 60,000 เยนค่ะ ไม่ได้รวมภาษีนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทค่ะ เป็นวิดีโอนะคะสั้นๆไม่ถึง 5 นาที แต่ราคา 20,000 บาทนี่ก็แบบ น่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะเอาดีหรือไม่เอาดีนะคะ แต่ว่าทางผู้จัดงานนะคะเขาก็บอกว่าควรจะมีเนาะเพราะว่าช่วงที่ แขกนะคะรอเราเปลี่ยนชุดเป็นชุดสุดท้าย เป็นชุดที่จะส่งแขกนะคะ กลับบ้านนะคะ ช่วงนั้นแขกก็จะว่างนะคะ ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ควรจะให้แขกนะคะมีวิดีโอได้ดูนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการรวมบรรยากาศภายในงานด้วยค่ะ วิดีโอนี้นะคะทำไมมันถึงได้ราคาสูงขนาดนี้ นั่นก็คือว่าวิดีโอนี้นะคะ ช่างภาพจะต้องใช้ความละเอียดนะคะในการถ่ายนะคะ รวมถึงว่าจะต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ คือช่างภาพนะคะจะต้องถ่ายนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่งานจะเริ่มนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่อ๊คกับพี่โยนะคะ เข้าไป เปลี่ยนชุดแต่งหน้าทำผมนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะจนถึงแขกนะคะ เริ่มทยอยมาร่วมงานแล้วก็บรรยากาศภายในงานค่ะ แต่ที่ยากกว่านั้นก็คือว่าช่างภาพนะคะจะต้องตัดต่อให้เสร็จนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ มันก็เลยทำให้ราคานะคะ แพงขึ้นไปถึง 20,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะรู้นะคะว่าการจัดงานแต่งงานที่ญี่ปุ่นนะคะ แตกต่างจากการจัดงานแต่งงานที่ไทยอย่างไรนะคะ รอติดตามชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมากนะคะ มากจน ถ้าเราไม่เข้าใจนะคะ มันจะทำให้เกิดดราม่าได้ คือบอกตรงๆเลยว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้เข้าใจพิธีการจัดงานแต่งงานนะคะ ของญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราจัดงานที่ไทยก่อนแล้วค่อยมาจัดงานที่ญี่ปุ่นนะคะ มันก็เกิดมีดราม่าเล็กน้อยนะคะ ในการจัดงานแต่งงานของเราค่ะ แต่วันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปชมวิดีโอ end roll กันก่อนเลยค่ะ
あなたに手紙を書こうとか、直接会って言おうとか、何度も悩んでやっと決めたよ。すべての思いをこの歌に託してみるよ。突然ごめんね、でも聞いてほしい。目を見たらきっと言えない気がするから、初めて話したあの時から私の中で何かが動き始めた。あなたは知ってますか？目が合うだけで嬉しくて、会うたびに切なくなった。でももう自分に嘘つきたくないよ。今日までずっと言えずにいた。本当の気持ち伝えたいよ。あなたが好きで、ただ大好きで、どうしようもないくらい恋してます。何の取り柄もない私だけど、あなたに似合う人になりたい。あなたにすべてを打ち明けたら、もういつものように話せないかもしれない。それでもいいと思えた。苦しくなるこの気持ちも、こんなに変われた私も信じてみたいよ。涙も分けてほしいから。世界で一人あなただけあなただけのもとに届くように歌っているよ。聞こえてますか？気づいてほしいよ、私の想い。喜びは2倍に、悲しみは半分に、あなたに寄り添ってきたい。今日までずっと言えずにいた本当の気持ち、変わらない気持ち、あなたが好きで、ただ大好きで、どうしようもないくらい恋してます。この歌は私があなたを愛したただ一つの証だから、どうか忘れないでね。こんなに好きになれて私は幸せだよ。あなたへ送る歌。